สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ธาตุดินนะคะ ทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีทุกท่านนะคะ วันนี้นางฟ้าจะทำความรักธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมเกี่ยวกับคนโสดนะคะ พลังงานคนโสดนะคะ ใครก็ได้ที่โสดนะคะ แบบไม่โสดมีคู่แล้วแต่งงาน มีสามีภรรยาที่ดีจงรักภักดีแล้วก็ไม่แนะนำให้ฟังนะคะ หรือจะฟังให้ลูกเต้าเพื่อนฝูงอะไรแล้วมันตรงกันก็ก็ฟังได้ค่ะ ไปเรียกเขามาฟังอะไรเงี้ย แกแกนี่มันเรื่องของแกหรือเปล่านางฟ้าเมาท์มอยไว้ <laughs> ลองดูนะคะ พลังงานความรักธาตุดิน หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนก็คือตลอดกันยายนนี้นะคะ อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะช่องนี้นะคะ มาค่ะ ธาตุดินที่รักของนางฟ้า ธาตุดินเป็นคนที่สุขุมนุ่มนวล ใช้สมอง บางครั้งก็ใช้สมองมากกว่าหัวใจ ก็เลยแบบว่าพลาดพลั้งหลุดลอยใดๆไป เรามาดูว่าพี่ไพ่ทาโร่เนี่ยจะเป็นไกด์นำทางเกี่ยวกับความรักให้ธาตุดินเช่นไร หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ สิ่งดีๆ หรือว่าเรื่องราวไหนจะเข้ามาในชีวิตคุณ โอ้ ดูสิ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นแบบสายมูเลยนะ เป็นคนที่แบบว่าชอบใช้กฎแรงดึงดูด หรือพลังงานคุณอาจจะคบกับใครบางคนจิตใจดีธาตุลมสายมู ชอบใช้กฎแรงดึงดูด ดูดให้คุณเข้าหาเขา หรือบางทีให้คุณรักเขาเสน่หาเขา ถ้าคุณโสดนะคะ มีมวลของคนที่แบบว่าแอบรักแอบเสน่หา อยากครอบครอง ด้วยความน่ารักเซ็กซี่นุ่มนวลหรือว่าใจดีของชาวธาตุดินนั้นมันทำให้โดนใจตรงใจตรงสเปคของชาวธาตุลมคนนี้ พ่อมดคนนี้นะคะ พยายามที่จะแบบว่าบอกกับตัวเองว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ด้วยก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา เพราะว่าธาตุดินนั้นมีเสน่หาเหลือล้ำเลยเหลือเกินนะคะความรู้สึกของใครบางคนนะคะ ส่งตรงถึงคุณเลยด้วยแบบว่าสถานการณ์ที่มันอัดอั้นหรือว่ามันแบบเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว อยากบอกให้ธาตุดินคนโสดรู้ว่าฉันเนี่ยรู้ไหมเที่ยวไปแบบว่าขอพรวัดนั้นวัดนี้แล้วไปบนบานศาลกล่าวให้ได้คู่แท้คู่ชีวิตคู่แบบว่าจิตวิญญาณมาสักหนึ่งคนและ มันมงลงที่เธอนะธาตุดินมีคนธาตุลมราศีกุมกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยากให้คุณรู้ถึงความพิศวาสความต้องการเขา ที่เขามีต่อคุณนะคะ ถ้าหากว่าดูซิคนรอบข้างคุณเนี่ยมีรุ่นน้องรุ่นพี่หรือใครสักคนที่เกิดธาตุลมแล้วแบบว่า รู้สึกกระลิ้มกระเหรี่ยส่งสายตาระยิบระยับหรือว่ายิ้มหวานทำตัวแบบว่างึมงำกับคุณหรือเปล่าคนนั้นกำลังอยากได้หัวใจแล้วก็อยากครอบครองอยากให้คุณลงจากคาน เขาบอกว่าธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่แบบห่วงพื้นที่ส่วนตัว introvert นะ อยู่แต่บนคานน่ะไม่เหงาเหรอ เหงาแน่ๆเลยมาอยู่กับเขาดีกว่านะคะ มีธาตุลมอยากให้คุณเปิดใจแล้วก็ลงมาจากคานเพื่อที่จะแบบว่า ลองไปเดทไปดินเนอร์หรือว่าไปแบบว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปวัดทำบุญกับเขาสักทีหนึ่งนะคะ มีคนธาตุลมแอบชอบคุณอยู่นะคะ ดินค่ะไปต่อค่ะ ความรักคนโสดธาตุดินตลอดกันยายนนี้ดูซิจะเป็นชั่นไรจะฮอตฮอตแบบว่าคลุมเครือเหมือนไฟหรือเปล่าดูสิพูดถึงไฟ พลังงานของธาตุน้ำธาตุไฟนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้พลังงานของราชินีถือถ้วย ใครบางคนน่ะมองว่าคุณเลอค่ารักชูดูแพง เงียบแล้วก็เป็นคนที่ออกแนวหยิ่งๆนิดนึง มีใครบางคนมองว่าคุณน่ะหยิ่งเกินไปนะ ลดนิดนึงอ่ะอีโก้อัตตาตัวตนที่คุณถือไว้มันหนักเปล่าๆ ลองยิ้มให้เขากว้างๆสิ ลองเปิดใจหัวเราะให้เขาได้ยินสิ มีพลังงานของธาตุดินนะคะ แล้วก็มีธาตุลมธาตุไฟออกมาแต่พลังงานของราชินีถือถ้วย ตามแบบโหราศาสตร์แล้วมันจะเป็นพลังงานของคนที่ถือชัยชนะ ถือความแบบว่านิ่งสงบนะคะ เขาอยากบอกว่าตอนนี้ทุกสิ่งอย่างที่เขาแบบไขว่คว้ามาได้อะมันแบบชนะหมดเลย ยกเว้นชนะใจธาตุดินน่ะ ทำไมธาตุดินถึงได้ดูแบบว่าจีบยาก มีคนธาตุน้ำธาตุลมอยากจีบคุณนะคะ แล้วก็มองว่าคุณจีบยาก เข้าถึงยาก มีสเปซ มีกำแพง แล้วก็อาจจะพ่อแม่ดุด้วยซ้ำ เข้าหาคุณเนี่ยโอ๊ยต้องโดนไม้ตะพดจากพ่อเขาแน่เลยนะคะ คุณอาจจะอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้ออกมาอยู่เป็นส่วนตัว คนคนนี้จะจีบคุณเลยต้องแบบว่าใช้กฎแรงดึงดูด มาหาหน่อยสิ มาเจอหน่อยสิ ออกจากบ้านสักทีสิ บางคนอาจจะไปจอดรถดักรอคุณเวลาที่คุณกลับบ้านหรือว่า เลิกงานใดๆก็เป็นไปได้ เพราะว่าความน่ารักของชาวธาตุดินน่ะมีคนคลั่งรักคลั่งไคล้ ถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจทำงานอิสระนะ มีใครบางคนอยากจะอุดหนุน offer แล้วก็อยากจะแบบให้คุณรู้ว่าแบบเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน เอฟ ซี ที่คลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นว่าแบบอยากจะแบบฮ่าจีบคุณให้ได้นะคะ เขามองดูตัวเองเขาก็ proud นะ พลังงานของแบบ Magician บอก <coughs> บวกราชินีถือถ้วยอ่ะเขาก็ไม่ธรรมดานะ เป็นหนึ่งในตรองอูเช่นกันนะ ทำไมนะ จีบธาตุดินไม่ติดสักที ธาตุดินมีอะไรแน่ๆเลย หรือว่าคุณโสดไม่จริงโสดไม่สะเด็ดน้ำ หรือว่าแกล้งโสดนะ เขาไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขารู้แต่ว่าหัวใจเขาเนี่ยอยากจะพิชิตธาตุดินให้แบบว่า โน้มตัวลงมาให้เขาสอยเหลือเกินนะคะ ความเป็นธาตุดินของคุณเนี่ยดินพฤษภกันมังกรเนี่ยเป็นคนรักคนยาก แต่ถ้าเขารู้ว่าว่าคุณไร้รักใครแล้วก็หมดใจเช่นกัน เขาเลยเหมือนมีเซนส์ เซนส์ของเขารับรู้ได้ว่าถ้าหากว่าได้พิชิตหัวใจชาวธาตุดินได้เนี่ยอ๋อเหมือนขึ้นสวรรค์เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ เพราะว่าธาตุดินน่ะจะเต็มที่เปย์ให้เขาขั้นสุดนะคะ มีลมน้ำไฟกำลังวางแผนที่จะแบบว่าโน้มคุณลงมาจากบนฟ้าบนคานของคุณเลยทีเดียวเชียว รักคุณรอคุณแล้วก็อยากให้คุณรับรู้ถึงความคิดถึงความแบบรู้สึกดีที่เขามีให้คุณนะคะ ถ้าหากว่าคนโสดธาตุดินอยู่ในวังวนของคนเกิด ธาตุลมหรือว่าธาตุไฟที่กำลังดิวกับคุณอยู่ธาตุน้ำไปต่อค่ะ ดูซิว่านอกจากพ่อมดราชินีถือถ้วยที่อยากจะพิชิตหัวใจคุณแล้วอ่ะเขามีบางอย่างอยากจะเปิดเผยอยากจะทำให้คุณรู้ว่าคานที่คุณอยู่อ่ะคุณโสดมากี่ปีแล้วนะคุณอาจจะโสดมาสองเดือนสองสัปดาห์สองปีหรือบางคนเพิ่งโสดได้สองวันเขาเลยรู้สึกว่าอ้าวโสดแล้วเหรออุ้ยเข้าหาได้แล้วสินะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะเห็นคุณแบบเม้งๆกับแฟนเก่าอาจจะแบบลืมไม่ได้นู่นนี่นั่นเขาเลยรู้สึกว่ากลัวกลัวว่าเดี๋ยวธาตุดินจะกลับไปหาแฟนเก่าแต่ตอนนี้คุณโพสต์ว่าโสดชัดเจนโสดโสดชัวร์อะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้อโล่งใจรักฉันหลงฉันสักทีนะคะนี่คือพลังงานความรักคนโสดตลอดเดือนกันยายนนี้มีคนรอสวบรอหยุมแล้วก็รอจีบคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะความรักตลอดเดือนกันยายนนี้คนโสดชาวธาตุดินจะเป็นเช่นไรโอ้หากแม้ว่าใครนะคะเคยอยู่ในพลังงาน toxic รักสามเศร้าไม่ชัดเจนแบบแล้วคุณเลยถอนพลังงานออกมาไม่เอาดีกว่าแบบ ไม่โอเคเลยอ่ะแบบไม่ชัดเจนคุณก็เลยถอนพลังงานออกมาแต่คนคนนั้นที่เคยทำวิบากกรรมเรื่องความรักไม่ชัดเจนกับคุณทนไม่ได้อ่ะเสียดายคุณน่ะโหยหาคุณน่ะ ถ้าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วเขามีคนของใจแล้วมันทำให้คนโสดอย่างคุณมวนท้องอยากจะอ้วกอยากจะแบบว่า ฮากใส่เขาแบบว่าอ้วกใส่เขาเนี่ย เขาอยากบอกว่าตอนนี้ธาตุดินทำสำเร็จแล้วค่ะเจ็บปวดจริงๆเลยที่คุณผลักไสไล่ส่งปฏิเสธเขานะคะถ้าหากว่าคนคนนั้นไม่จริงใจไม่ชัดเจนค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คุ้มครองคุณจะดีดเขาออกไปเปรียบเสมือนตั๊กแตนที่มาตอมอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตั๊กแตนตอมข้าวคุณเปรียบเสมือนรวงข้าวขาวสะอาดนุ่มนวลหอมน่ากินแต่ตั๊กแตนตัวนั้นก็โดนดีดออกไปจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลตอนนี้ก็ได้แต่เจ็บใจเสียใจแล้วก็ไม่น่าเลยอะที่จะแบบว่าโกหกธาตุดินนะคะ นางฟ้ารู้แล้วว่าทำไมคุณถึงแบบ <coughs> อยากโสดไม่ลงไม่อยากลงจากคานเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่มันไม่ถูกต้องไม่โอเคแล้วก็ toxic นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะหากแม้ว่าตรงกับใครก็ไปต่อคุณเลยแบบโอ้โหอยู่คนเดียวอ่ะสบายสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ <coughs> อยากจะกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปไม่ต้องรอใครไม่ต้องห่วงใครคุณมองว่าชีวิตเดียวมันก็ดีอยู่แล้วนางฟ้าไม่ต้องยัดเยียดอะไรให้เราหรอกเรารู้ว่าเราอะเจอมาเยอะหมดแล้วเรามองคนออกหมดแล้วคุณอาจจะเป็นคนเป็นเป็นคนมีเซนส์แล้วก็มีเขาเรียกว่าพลังงาน wisdom ที่สามารถที่จะดูคนออกนะคะเซนส์ของคุณใครดีใครไม่ดีใครจริงใจใครไม่จริงใจคุยสามวันคุณจะรู้หมดเลยนะคะนี่คือความน่ากลัวของดินพฤษภกันมังกรไปต่อค่ะโอ้เดวิลใครบางคนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นคนเก่านะเขาลืมคุณไม่ได้อะเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้บางครั้งเขาก็ถามตัวเองว่าทำไมอะ คนแบบสวยๆ เอ็กขาวสวยหมวยอึ๋ม หล่อล่ำปั้มง่ายมากมายบนโลกนี้ แต่ทำไมเราถึงแบบว่าตัดใจ move on จากธาตุดินไม่ได้ <coughs> คุณมีพลังงานเสน่ห์น่ารักน่าจดจำ แล้วก็มีความแบบใจดีใจบุญของคุณอะ ความไม่เหมือนใครลึกลับ ดูจริงใจ ดูเป็นคนที่สตรองของคุณนะคะ ทำให้ใครต่อใครตกหลุมรัก และคนเก่าที่เคยทำร้ายหัวใจคุณอยากจะกลับมาง้อขอโทษ เพราะว่าเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้นะคะ ตลอดเดือนกันยายนนี้นางฟ้ามองว่าชาวธาตุดินอาจจะโดนพลังงานของแฟนเก่าคนเก่าตามราวีตามขอความรักตามขอโอกาสขอโทษและบางครั้งคุณอาจจะหัวจะปวดเกี่ยวกับรักสามเศร้าที่ถ้าหากว่าเขามาขอโทษแล้วผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นที่ยังไม่จบเขาก็มาเม้งมาแบบว่าอยากจะขยี้คุณด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเอาอยู่เพราะว่ามันมีพลังงานของใครอีกหนึ่งคนที่คอยปกป้อง คอยคุ้มครองแล้วก็อยากเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะ คุณอาจจะมีแบบช่องอ่านไพ่ที่เป็นที่ปรึกษาแบบมีพ่อหมอแม่หมอที่คอยให้กำลังใจคอยชี้ทางเบิกเนตรให้คุณ และมันก็จะผ่านพ้นไปได้ไม่ต้องห่วงค่ะ พวก toxic พวกไม่จริงใจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตชาวธาตุดินนะคะ คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรอ่ะ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้เข้าใจชีวิตง่าย อะไรที่มันไม่ใช่ก็ไม่ลังไว้เสียเวลาชีวิต คุณไม่ชอบเสียเวลาชีวิตค่ะ ไปต่อค่ะ ตลอดเดือนกันยายนนี้จะมีเรื่อง Amazing ใดเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ Oh the sun so good the best ธาตุดินขาคุณดิวกับชาวราศีธนูหรือว่าชาวธาตุไฟแม่สิงห์ธนูหรือเปล่านะ พลังงานของราศีธนูเกิดวันอาทิตย์ วันพฤหัส วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธได้ ความแบบ The Sun ใครสักคนหนึ่งที่แบบคอยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เพื่อเธอนะ อยู่เป็นที่รักที่พักพิง อยู่เป็นกำลังใจ ถ้าแฟนเก่าเธอทำให้เธอ toxic ปวดใจทิ้งมันไปมาเริ่มใหม่กับเรา อาจจะมีชาวธาตุไฟนะคะ อยากจะ ให้กำลังใจส่งพลังบวกให้คุณทำให้คุณเปิดใจ การโสดมันก็ดีแต่มีพี่เป็นแบบว่านะ เขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรเป็นอ่า inspiration หรือว่าเป็นคู่แข่งแบบไม่ให้คนเก่ากลับมามันดีกว่านะคะ ใครบางคนอาจจะยอมเป็นคนที่ให้คุณเลือกและคนคนนั้นก็ดูมีความรักชูดูแพงไม่ธรรมดาด้วย คุณธาตุดินพฤษภกันมังกรอาจจะเป็นแฟนหรือว่าดิวกับคนที่เกิดธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม แต่พลังงานของคนคนนี้รวยสวยแพงหล่อดูแพงดูแบบว่ามีบารมี เขาเหล่านั้นจะมาช่วยหนุนนำหนุนหนุนบุญบารมีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินคุณด้วยไม่ใช่แค่ความรักนะคะ ถ้าหากว่าพลังงานคนเก่าคุณยังวุ่นวายวอแวไม่จบไม่สิ้นราศีคนนี้กลบหมดเลยค่ะ คนใหม่หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามองการไกลว่าการได้แบบจับมือไปกับชาวธาตุดินนั้นน่ะมันทำให้เขารู้สึกแบบ คล้ายๆว่ามองเห็นแบบแสงสว่างไปทางอุโมงค์ทำให้เขารู้สึกว่า passion มันต้องดีมากๆเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้ถ้าเขาเป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีมะ ปีมะโรง ปีมะเสงได้ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนทางไกล เป็นคนที่แบบอยู่ไกลจากคุณนะ ความรักความเสน่หาที่เขามีต่อคุณนะ เขาจะเปิดอกเปิดหมดเลย เขาจะพูดกับธาตุดิน เธอผู้หญิงธาตุไฟ หรือว่าผู้ชายธาตุไฟจะบอกคุณว่าเธอเราโสดนะ เธอพร้อมไหม เธอก็โสดเราก็โสดอยู่หมด มาลองคบกันรักกันไหม กิ๊กกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองก็อาจจะแบบงงตกใจว่าอุ้ยดูแบบมี เอฟ ซี มากมาย ดูรักชูขนาดนั้นน่าจะมาชอบเราเหรอ เราเรื่อยเฉอยเนิบเนิบน้ำนาบนะ ไม่โรแมนติกนะ เธอทนได้เหรอ ทนได้หมดแหละ เพราะว่าเขารู้ว่าความจริงใจ ความเด็ดเดี่ยว ความสตรองของชาวธาตุดินเนี่ย จะไม่ทำให้เขาเสียใจเจ็บปวดนะคะ เขาเห็นว่าคุณเงียบ ดูไร้อารมณ์บ้างบางครั้งดูแบบเฉยๆ ไม่อินกับความรักอะ ใครจะอินก็อินไปเราเฉยๆแล้วอะ แต่เขาจะทำให้คุณแบบว่าเริ่มแบบ อืม รู้สึกละมุน รู้สึกแบบ เอ๊ะ อยากเจอบ่อยๆ อยากอยู่ใกล้ๆบ่อยๆ อยากทำให้คุณแบบรู้สึกว่าปลอดภัย เขาจะเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วปลอดภัย หมุดที่คุณปักหรือว่าแบบหมุดที่เขาปักว่าได้เจอกันได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ร่วมกันน่ะ มันจะทำให้ชาวธาตุดินค่อยๆเปิดใจแล้วก็รับพลังงานบวกจาก The Sun คนนี้เข้ามาเป็นแสงสว่างชี้ทางให้คุณว่าก็เธอจบหมดแล้วไงพลังงานความเศร้าเหงาที่ผ่านมาเธอจบหมดแล้ว ตอนนี้เธอโสดแล้ว เราก็อยู่โหมดมารักกันกิ๊กกันดีกว่านะคะ อาจจะมีการตื้อง้อขอโอกาสแล้วก็เริ่มต้นใหม่สานสัมพันธ์กับคนโปรไฟล์ดี มีชื่อเสียงหรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าเด็ดดวงพวงองุ่นอาจจะเป็นคนทางไกลแล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าให้ offer ดูแลห่วงใยแล้วก็เข้ากับคุณได้ทุกสิ่งเลย นิสัยอาจจะคล้ายๆกัน แม้ว่าแบบเขาอาจจะมี passion ไฟลุกแบบเร่าร้อนแบบความต้องการเยอะ แต่ว่าคุณอาจจะเก็บความรู้สึกเก่งแบบไม่ค่อยแบบโอ้อะไรขี้เขินขี้อาย แต่ทุกอย่างพอมันอยู่ใกล้กันแล้วมัน match มันลงมันคลิกกันนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบว่าอ่ะ bye bye คันจ๋าลาก่อนนะคะ <laughs> bye bye คันจ๋าดินลาก่อนประมาณว่าแบบ ก็ได้เดี๋ยวลองเปิดใจคบดูลองไปกินข้าวไปเที่ยวไปดูหนังไปฟังเพลงด้วยดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานความรักตลอดเดือนกันยายนของธาตุดินพฤษภกันมังกรที่จะเจอธาตุไฟธาตุลมจู่โจมโหมพุ่งรูดซิปรูดซิปกำแพงความลึกลับกำแพงความแบบว่าไร้อารมณ์เฉยชาของคุณน่ะคุณทำตัวเป็นแบบพระอิฐพระปูนใช่ไหมได้เดี๋ยวเขาจะใช้เสน่หาความน่ารักเร่าร้อนของเขาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกแบบว่าอืมนะไม่เป็นเสาไฟฟ้าที่ไร้กระแสไฟแล้วนะคะนางฟ้าไม่ได้ว่าธาตุไฟแบบไร้อารมณ์นะมันก็เป็นบางคนค่ะที่แบบเนิบนาบเนิบนาบเก็บความรู้สึกเก่ง ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ต้องเรียกร้องเยอะหรอกอะไรแบบเนี้ย คือประมาณว่าต่อให้ธาตุไฟจะมี passion กับใครมากมาย แต่ก็เก็บความรู้สึกเก่งอะ คล้ายๆว่า ความต้องการมันอยู่เหนือเหตุผลไม่ได้ ธาตุอื่นอาจจะแบบความต้องการ ถ้าฉันต้องการแล้วเหตุผลไม่มีแต่ธาตุไฟอะไม่ได้ มันต้องมีเหตุผล มันความต้องการมันต้องอยู่ในกรอบในธรรมนะคะ นี่คือนิสัยของคุณและเขาเหล่านั้นเนี่ย หุยรู้สึกฮึกเหิมฮึกเหิม อยากกินธาตุดินนะคะ ดินพฤษภกันมังกรอาจจะมีธาตุไฟธาตุลม พยายามแล้วก็พยายามที่จะพิชิตหัวใจคุณสอยคุณลงจากคานเพื่อที่จะได้แบบ อยากกินคุณนะคะ เอาตรงๆเลยก็คือปิ๊งคุณหนักมากนั่นแหละค่ะ ตลอดเดือนกันยายนนี้นะคะ คิดดูว่าระดับ The Sun น่ะ โน้มตัวลงมาให้คุณโอบกอด ให้คุณได้รักได้แบบว่าพิศวาสอ่ะ คุณยังแบบทำเฉยชาเฉยเฉยอ่าเฉยชา เฉยเมยใส่เขาอะ เขาเลยรู้สึกว่าแบบแหมเล่นตัวจังนะธาตุดินนะคะ นี่คือพลังงานของความรักแบบสนุกสนาน มีคนแบบหาวิธีจีบคุณ หาวิธีเข้าหาคุณเพื่อให้คุณอยากจะ กระดึบกระดึบลงจากคานนะคะ คุณอยู่บนคานมากี่นานเนิ่นนานแล้วอะ แต่คนคนนี้มาเพื่อจะฉุดคุณขึ้นหลังม้าแล้วพาคุณออกจากคานของคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ความรัก หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้เฉพาะคนโสด อยู่โหมดโสดเท่านั้นของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรใครแต่งงานมีคู่เราไม่ต้องฟังนะคะ ไปต่อค่ะ โอ้ พลังงานของใครบางคนที่คุณทิ้งเขามาหนีเขามา อาจจะเป็นราศีสิงห์ อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแปดถ้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ หรือว่าพลังงานของคนที่คุณทิ้งเขามา หันหลังให้เขา เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาอยากรู้จริงๆเลยอะ มีพลังงานของคนเก่านะคะ มี passion กับคุณ อาจจะเป็นคนที่เคย toxic ทำให้คุณเจ็บปวด ไม่ชัดเจน อยู่ในความลับใดๆก็แล้วแต่ เขา เขาอยากรู้ว่า พลังงานคนเก่าอยากรู้ว่ามีใครอยู่ในชีวิตเธอใช่ไหม เธอเลยรู้สึกแบบว่าเริงล่าท้า The Sun อะไรแบบนั้นน่ะ ถ้าหากว่าแฟนเก่าคุณนะคะ เกิดธาตุน้ำหรือเกิด เลขแปด เลขสาม สิบแปด สิบสาม นะคะ มีพลังงานของใครบางคนอยากกลับมารับรู้สลอดแสล อยากเผือกเรื่องของคุณให้เพื่อนเขา คนรอบข้างเขา ญาติพี่น้องเขาคอยดูซิ เฟซบุ๊ก คุณน่ะมีการเคลื่อนไหวอะไรไหม ได้ข่าวว่ามีระดับ The Sun Magician มาจีบเลยนะ ทำไมอ่ะ ใครถึงต้องการแต่ธาตุดิน ธาตุดินน่ะนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกแบบ แล้วไงใครแคร์ แล้วไงใครสนนะ อยากสืบก็สืบไป อ่ะเปิดสาธารณะให้เลย ไม่มีอะไรปิดบัง เขารู้สึกอึดอัดไม่โอเค รู้สึกหมั่นไส้ริษยา พลังงานอึดอัดไม่โอเค หมั่นไส้ริษยาจากคนที่คุณเดินจากมาหรือจบความสัมพันธ์ไป จะเข้ามาก่อกวนใจคุณนิดนึงให้คุณรู้สึกแบบว่าโอ้ฮอตอะไรขนาดนั้น คนใหม่ก็ทุ่มเท คนเก่าก็เร้าหรือนะคะ แต่พลังงานของคุณนางฟ้ามองว่าคุณเปิดใจให้สิ่งใหม่ๆ เพราะคุณแบบก็อย่างที่บอกอะมองความรักอะเหรอ อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไม่ใช่เราอะนางฟ้าเราเป็นคนที่แบบว่าต่อให้มีอารมณ์แค่ไหน แต่ถ้าเหตุผลมันไม่ใช่เรา เราเก็บมันได้นะคะ คุณเลยเลือกที่จะแบบ ปล่อยความรู้สึกไปกับคนที่มอบความสุขจริงใจหวังดีเปย์ offer ความแบบว่าสบายใจให้คุณเท่านั้น ถ้าใคร toxic สามดาบมาเนี่ย คุณไม่เอา คุณแบบว่าปิดเลยบล็อกเลย คุณเป็นคนที่สามารถบล็อกใครง่ายๆ เลิกคบใครง่ายๆ เพียงเพราะ เหตุผลในชีวิตคุณนั้นมันมากกว่าอารมณ์ที่คุณจะแบบไป ปะทะไปแบบต่อปากต่อกลอนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นิสัยของคุณนะคะ การที่ใครต่อใครอยากกลับมาในชีวิตคุณก็เพราะว่าคุณเป็นคนแบบนี้แหละ ทุกคนรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้โห คล้ายๆว่า ถ้าหากว่าคุณแบบเปิดใจให้ใครนั่นหมายความว่าเขาอะเป็นคนดีปลอดภัยที่จะได้อยู่ในชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณปิดตาให้ใครโกรธหรือว่าไม่พูดเงียบใส่ใครนั่นหมายความว่าเขาแย่มาก so bad มากเลยนะคะทำกับคุณไว้เยอะนะคะ เขาเลยเลือกที่จะแบบโอเค อยากกลับมาขอโอกาสหลายคนที่ปิ๊งนะคะ หลายคนที่ชอบที่ปิ๊งชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนี่ย จะรู้สึกว่ามันปุบปับฉับพลัน Love at first sight หลายคนเห็นคุณไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ เห็นในโซเชียล หรือว่าเห็นแบบตัวเป็นๆอ่ะคุณจะมีบุคลิกมีสไตล์ที่มันโดดเด่น เด่นทะลุกลุ่มออกมาเลย สมมติว่าคุณอ่ะไปทำบุญอะไรเงี้ยก็สวยทะลุแบบว่านะ สวยทะลุวัดออกมาเลยค่ะ แบบออร่าความดูสวยดูขาวสะอาดละมุนของคุณเนี่ยมันทำให้ใครต่อใครแบบอุ๊ยทำไมผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้ดูดีดูมีบารมีดูมีบุญจังเลย หน้าตาอิ่มบุญดูมีบุญของคุณน่ะ มันเลยดึงดูดใครต่อใครที่อยากจะแบบว่านะ ร่วมเรียงเคียงสายบุญไปกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากบอกว่าคุณเนี่ย มีพลังงานของออร่าความอิ่มบุญที่ดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นคู่แท้คู่เทียมคู่เวรคู่กรรมเข้ามามากมายเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณรู้ว่าคุณต้องจัดการเอาเองก็เพราะว่าท่านทราบว่าคุณมีเหตุผลอยู่แล้วไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ บางครั้งเนี่ยค่ะเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่มารักคุณเนี่ยทำให้คุณแบบโกรธเสียใจโมโหแต่คุณไม่ไม่ทะเลาะอะไม่ทะเลาะเสียเวลาชีวิตเปลืองน้ำลายคุณแบบ เลือกที่จะเงียบนิ่งแล้วก็แบบใช้สายตา แล้วก็บางทีก็เดินผ่านไปเหมือนเขาเป็นธาตุอากาศ สิ่งเหล่านี้การกระทำของคุณเหล่านี้มันทำให้เขาโอ้เจ็บปวดทุรนทุรายนะคะ นี่คือความรัก หนึ่งถึงสามสิบ กันยาที่จะเข้ามาใครไม่ใช่คุณจะดีดออกไปด้วยบารมีของคุณส่วนใครที่ใช่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจัดเต็มให้เขาเข้ามามอบความอบอุ่นละมุนเร่าร้อนกับคุณนะคะ คนที่คุณดิวอยู่คบอยู่อาจจะเกิดราศีมังกร ราศีสิงห์ ราศีมีน ราศีกุมนะคะ ราศีธนู แล้วก็มีเมษสิงห์นะคะ คนที่อยู่ในชีวิตคุณแล้วก็ไม่อยากจะหายไปจากชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไปต่อค่ะ ความรัก หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนเนี้ยดูซิ โซฮอตปัวปังมากๆของคนโสดดินพฤษภกันมังกร มีแต่คนอยากเข้าหาดูสิ อัศวินถือดาบธาตุลมอีกแล้ว มาดังสายลม คนคนนี้นะคะอาจจะดื้อแล้วเอาแต่ใจ อาจจะเป็นคนที่แบบโอ้ อยากจะชนะ อยากจะชนะ อยากจะจีบติด อยากจะได้แม่ครับ อยากได้ต้องได้ ชอบธาตุดินจังเลยครับ แบบสวยน่ารักใจดี ถ้าหากว่าเขาอยู่บ้านไกลต้องแบบว่าขับรถควบม้ามาหาคุณนะ ใดๆก็แล้วแต่ เขาจะรู้สึกว่า หัวใจเขาเนี่ยมันว้าวุ่นมากเลยอะ ยิ่งถ้าคุณโสดแล้วคุณแบบว่าหยิ่งเล่นตัวนะ คุณทำให้ใครบางคนนะหัวใจว้าวุ่น อยากจะแบบ เห็นหน้าไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลงอะ แบบแค่เห็นหลังคาบ้านก็ยังดี เห็นที่ทำงานก็ยังดีนะคะ มีคนหัวร้อนพยายามที่จะจู่โจมหาคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณแบบคาดไม่ถึง คิดว่าแบบเออเขาเป็นแค่รุ่นน้องอะ รุ่นน้องเอาแต่ใจ แบบเขาจะมาชอบเราเหรอนางฟ้าเราก็สายบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรม แบบนี้แหละค่ะ ยิ่งโดนใจโดนสเปคตรงใจเขาอาจจะมีพลังงานของรุ่นน้องนะคะ อยากที่จะแบบว่าบอกเล่า เก้าสิบ ให้คุณรู้ take action หาคุณมาเจอมาหาหรือพาคุณไปทำบุญก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณน่ะรู้ว่าคนรอบข้างคุณมีรุ่นน้องหัวร้อนเนี่ยอาจจะเป็นธาตุลมเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ คนนั้นแหละที่อยากจะสอยคุณลงจากคานนะคะ ไปต่อค่ะ ความรักตลอดเดือนกันยายนเนี้ยธาตุดินเป็นเช่นไร โอ้ เก่าก็อยากมา ใหม่ก็เอาแต่แบบอยากได้ พลังงานคือแบบ พลังงานของเก้าดาบ คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เอากันออกจากหัวใจไม่ได้ หรือบางครั้งถ้าเป็นคนโสดนะ อาจจะมีใครบางคนที่คลั่งรักคลั่งไคล้เสน่หาคุณ อยาก take action หาคุณแต่เข้าไม่ถึงคุณ คุณปิดกั้น หรือว่าเขาดีไม่พอ หล่อไม่พอ รวยไม่พอ ไม่แซ่บพอที่จะอยู่ในชีวิตธาตุดิน เขาเลยไปฟุ้งซ่านคลุ้มคลั่งแบบว่าคิดถึงคุณแล้วรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไงดี เมื่อไหร่จะเช้า เมื่อไหร่จะได้ไปเจอกันที่ออฟฟิศที่โรงเรียน หรือว่าที่องค์กรที่ทำงาน เมื่อไหร่จะได้แบบว่าเห็นโพสต์ของคุณ หลายสิ่งหลายอย่าง คุณทำให้ใครบางคนพร่ำเพ้อเสน่หา แล้วก็อยากจะมาเจอคุณ อยากได้คุณ อยากคบคุณจริงๆอ่ะ ไม่อยากฝันทิพย์แล้วอ่ะ อยากฝันให้เป็นจริงอะนะคะ พลังงานของเก้าดาบคือฉันคิดถึงเธอ ฉันแบบ มวนท้อง ฉันต้องการเธอ ฉันอยากเห็นหลังคาบ้านเธอ อยากไปรับไปส่งเธอ เมื่อไหร่ฝันมันจะเป็นจริง ตื่นมาไม่มีเธออยู่ตรงกลาง ข้างๆหัวใจ ข้างกายมันเจ็บปวดจังเลยนะคะ นี่คือความรักของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเจอความบวกทั้ง toxic ทั้ง happy แล้วที่สำคัญคุณน่ะใช้หัวใจมากกว่าแบบ การแบบอารมณ์ที่จะแบบว่าตัดสินเลือกคนใดคนหนึ่งที่จะให้อยู่ในชีวิตแต่นางฟ้ามองว่าตัวตนของคุณนะด้วยความที่เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะธาตุธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ยสามารถที่จะเลือกแล้วก็ control ชีวิตได้อยู่แล้วว่าตลอดเดือนนี้จะให้ใครแบบได้รับสิ่งไหนจากคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณดิวกับชาวต่างชาตินะ คนทางไกลชาวต่างชาติคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนใจดี มีบุญสายเปย์แล้วก็เป็นสายมูด้วย คุณอาจจะดิวกับคนที่แบบว่ามีเขาเรียกว่า passion เรื่องกฎแรงดึงดูดหนักมาก บางทีคุณอาจจะแบบ สองอารมณ์สองขั้วบางทีก็อยากโสด บางทีก็แบบอ้าวก็คิดถึงเขาอะแปลกๆจังเลยนางฟ้าอยู่ก็คิดถึงเขา แต่ไม่ดีกว่า กลับไปโสดหยิ่งเหมือนเดิมดีกว่า อารมณ์คุณจะแบบสองขั้วแต่บุคคลเหล่านั้นก็จะรู้สึกว่า ยิ่งฮึกฮึกเหิมฮึกเหิมอยากจะพิชิตหัวใจธาตุดินนะคะ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบนะคะ ดูซิ ความรัก ความรักคนโสดดินพฤษภกันมังกรนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก เกิดความเซอร์ไพรส์อะไรอีกดูสิ พลังงานของหกไม้ก็ยังเป็นธาตุลม พลังงานของหกไม้นะคะ ลมเมถุนตุลกุม อยากมาหา มีแต่คนอยากมาหาคุณนะให้ตายเถอะโรบิน หรือยังไงอ่ะ เพราะว่าแบบคุณไม่ชอบออกจากบ้านเหรอ คุณอยู่ติดบ้านเหรอ หรือว่าคุณทำงานเป็นฟรีแลนซ์แบบ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่บ้านเหรอ ทุกคนถึงต้องอยากเดินทางมาหาคุณ หรือว่าบ้านคุณแบบว่าดูสวย ดูแบบว่าน่าอยู่ บ้านคุณอาจจะเป็นบ้านเรือนไทย แล้วก็ปลูกต้นไม้มีฟาร์ม หรือว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่แบบ luxu หรือเปล่า ใครต่อใครได้ไปเห็นหลังคาบ้านคุณแล้วก็รู้สึกแบบโอ๊ยอยากอยู่ด้วยจังเลย อยากแบบมาค้างบ้านเธอ พลังงานความรักของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่จะเข้ามาตลอดเดือนกันยายนนี้มีคนอยากมาหาคุณถึงที่เลยค่ะ ถึงบ้านถึงที่ทำงานถึงหน้าโรงเรียนอยากไปรับไปส่ง อยากมอบความสุข อยากให้คุณเปิดใจแล้วก็อยากให้คุณแบบว่าผ่อนคลายไม่ต้องเหนื่อยล้าไม่ต้องอะไรเลย หรือเขาอาจจะชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยวไปทานข้าวมีแผนแบบมีโมเมนต์โรแมนติก so sweet กันนะคะ และอาจจะมีพลังงานของคนเก่าด้วยที่ยังแบบจบไม่จริงลืมคุณไม่ได้ toxic นิดนึงแบบอาจจะกลับมาวอลแวร์วุ่นวายกับคุณนิดนึงทำให้ธาตุดินรู้สึกว่าแบบโอ้โหฮอตขนาดนั้นเลยเหรอเก่าก็ใช่ใหม่ก็แบบว่าแสนดีนะคะ คุณจะต้องเลือกแล้วค่ะความรักธาตุดินคุณจะเลือกเก่าหรือใหม่ แต่ว่าใครเหล่านั้นน่ะรู้สึกแบบว่า ชอบ แล้วก็แบบรู้สึกถูกใจ แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยจริงใจน่ารักแสนดี เรียบร้อยลึกลับ ที่สำคัญคุณเป็นคนที่ติดบ้านมากๆ เขาเลยต้องเป็นฝ่ายออกจากบ้านมาหาคุณนะคะ นี่คือพลังงานความรักของดินพฤษภกันมังกรที่จะเข้ามาคนที่อยาก offer ดูแลคุณออกมาชัดๆเลย ก็มีพลังงานของไฟกับลมนะคะ สองธาตุที่แบบว่าอยากจะจู่โจมโหมพุ่งเข้าหาคุณธาตุน้ำก็มีบ้างกรุบกริบนะคะ happy มีความสุข ฟังเพื่อความบันเทิงหากแม้ว่าตรงกับใครก็เลือกให้ได้ว่าจะเก่าหรือใหม่จะไปในทิศทางใดตามพลังงานของพี่ไพ่นะคะ บ๊ายบายค่ะธาตุดิน